อาหิ้วนานอกกือ
นั่นคือนอกเหรอ
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นแหละ
ไอ้นั่นหน้านู่นน่ะ
อืมนั่นแหละ
มันมีอยู่สองตัวนะ อันนี้มองได้
ฮะ
โอเคต้นน้ำอย่างน้อยเราก็มี cobblestone generator
โอ้ยเหี้ยเผลอไปจ้องไอ้สัตว์
มึงจะมอง
กู
เอา
ปัดไปโดน หายไปแล้วเร็วจัด
เออหายไปละหายไปละ เดี๋ยวกูไปคุยเอาเหล็กกันดีกว่า ไงตอนนี้ก็แบบ เช้ามืดละ
โอ้ยชั้นสองขึ้นไม่ได้ไม่มันเลย
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเว้ย มันไม่ได้หายไปเว้ยมันตกน้ำตาย
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยกูตกไอ้สัตว์ใครมันทำวะเนี่ย
มันตกน้ำ
เอามึงปิดเหล็กกูไปเหรอ กูขอเหล็กอันหนึ่งดิ กูไปทำเฟรมไคเซอร์แล้ว
เฮ้ยต้นไม้โตแล้วเว้ย
วันที่สงบสุขอีกวันหนึ่งที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ่ะ เออ
จะบอกนะอันนั้นคืออันสุดท้ายที่มึงจะได้ ยกเว้นมึงจะไปหาเอง
เฟรมโซเวอร์
มึงรู้ไหมว่ากูมีเลือดน้อยกว่ามึงตั้งสองหัวใจเลยนะเว้ย มึงกูเหลือเลือดแค่สองหัวใจอะในการมีชีวิตกับกูอยู่อะ
ในเมื่อฟ้าผ่ามันเป็นอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำสายล่อฟ้าวะมันอาจจะล่อได้ก็ได้
โอ้ไม่มันพลังกูหมดแล้ว โอ้ไม่นะ ข้าจะหลบดีอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ
อันนั้นคืออันสุดท้ายที่มึงจะได้นะ
มันนี่ มันนี่ เฮ้ยอะไรวะ อะไรได้หรอวะเดี๋ยว อุ้ยไอมิว
อะไร
เหมือนกับเราได้ยินเสียงน้ำแตกเลยว่ะ
น้ำแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะเสียงแบบเรากระโดดลงน้ำอ่ะจ๊อแจ๊จ๊อแจ๊เออนั่น มันก็เรากำลังวิ่งบนกระโดดบนน้ำอยู่เลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
อะไร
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 ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
อยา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 
อะไรกูเก็บท็อตไอ้เหี้ย ฮะอะไรอ่ะอ๋อสายฟ้า
กูวางไว้ไงเผื่อจะมันจะล่อได้จริงหรือเปล่า
ไม่น่า ไม่น่าเว้ย
เผื่อ อย่างน้อยๆอ่ะ
โอ้ โห
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
bro
โลเลือดสาดเลย
โอเคโอเคกู
แป๊บนะแป๊บนะ
test ของกูเสร็จละ
มึง test ขวานโง่ๆของมึงคือมึงทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่กู test auto click ให้มัน auto ฟันเว้ย ปรับให้มันแบบ ปรับ auto click ให้มันความเร็วเท่ากับ ขวานอ่ะกูสงสัยว่ามันจะสามารถฟันแบบ ให้มันไม่ติด cooldown ได้ไหม เฉยๆตอนนี้กู test เสร็จแล้ว เอ้ยโย
มันมันมันนอกแป๊กได้ไหมอยากรู้ว่าที่มันแบบ นั่นอ่ะ
ได้ได้ได้ เอ้ยแต่ถ้าเร็วๆอ่ะ
มันเร็วๆยังไงต้องใช้ที่คิดว่า
อันนี้มือ
เอาดิ
butterfly kick
นี่ไงนี่ไง
ได้อยู่ได้อยู่ ก็เดี๋ยวกูลองเปิด auto click ดูว่ามันจะเร็วได้ขนาดไหน แบบ
ไอ้ที่มันแบบกระโดดลงไปเลยปะ
มันไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะกูปรับขนาดปรับ1 millisecond น่ะมันยังไม่ได้เร็วมากเลยนะ
ลองดิลอง
แค่นี้เอง
โอ้โห เออมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น
ถ้าแต่ใน Bedrock ก็ถ้าเจออย่างเงี้ยถ้าเจออย่างงี้ใน Bedrock อะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงแบบเว้ยมึงจะบินไปเลยเว้ย
<laughs> เมื่อกี้สภาพขวาใน Bedrock ไม่มี cooldown ใช่ไหมมึงจะเป็นยังไงอะ
เออ
เดี๋ยวปิดก่อน
ไม่มันจะบินเลยไม่ใช่เหรอบินเลยบินเลย
โอ้ยเหี้ยเลย
แบบ มึงบินแบบบินออกแบบออกไปนอกอวกาศเลยไอ้เหี้ย
แค่ 1.7 ก็เหี้ยมากละแล้ว 1.7 ใน Minecraft ใน Minecraft PC 1.7 ใช่ไหมที่มัน ยังไม่ได้อัปเดต Combat มา
เออนั่นแหละ
ใน Hopper อ่ะใน
ชาร์จลงเปลี่ยนเนี่ยวะ
Hopper อ่ะ
เอ้าแล้วทำไมไฟมัน
กูจนไหมอ่ะ
ดับวะ ฮัลโหลทำไมอ่ะ
ตอนนั้นเมลมันเผามั้งแล้วสลับ